าด ขอความช่วยเหลือด่วนด้วยนะคะ ทั้งบ้านทั้งรถคนติดอยู่ในบ้านเต็มค่ะเพราะว่าน้ำมาภายใน30 นาทีเองค่ะเก็บอะไรไม่ทันเลยตอนนี้อยู่ชั้น2แล้วค่ะแบตก็จะหมด
ก็หน่วยกู้ภัยมาแด้
ใครที่ติดต่อหน่วยกู้ภัยได้ให้มาเข้ามาช่วยบ้านสูบหมู่9ด่วนเลยนะคะตอนนี้คนติดอยู่ในบ้านเยอะมากค่ะทุกหลังคา
ปลอดภัยอยู่ที่ใจอยู่หลังคาแล้วนะ
ใครประสานไปที่หน่วยกู้ภัยได้นะคะขอความกรุณาติดต่อให้หน่อยนะคะ ตอนนี้คนติดอยู่ในบ้านเยอะมากค่ะ
ตั้งกับบ้านก็ข้ามมาได้บ้านก็ถูกยกมันท่วมหมดนะ
น้ำมาเร็วมากค่ะรถตู้อะไรเอามาเอาไม่ทันกำแพงบ้านไปหมดแล้วค่ะตอนนี้ ขอความช่วยเหลือใครก็ได้ค่ะติดต่อกู้ภัยได้ให้ช่วยมาช่วยที่บ้านสูบหมู่9ด่วนเลยค่ะแบตจะหมดแล้วนะคะ
ผม
เมี่ยง
ยังออกกำลังกาย
โอ้สร้างหมันเม เคียงเมี่ยงก็เอายังบ่ได้แล้วตอนเนี้ย ห้องมันซื้อไม่ได้ก็ซื้อเอา เอาตัวเองให้รอดนะก่อนนะ น้ำแรง